วัวสำหรับเข้าขุนนะครับชุดนี้ของ นายฮ้อยถนอมมาจากลำปางนะครับราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ตัวละ42,000ครับ7ตัว
7ตัวนับจากทางขวาไว้นะ
ครับ
1 2 3 4 5 6 7และฝั่งซ้ายสุดเท่าไหร่ครับ
อันนั้น3ตัวตัวละ52,000
52,000นี่ตัวนี้นะครับวัว50,000กว่านะครับนี่52,000ครับ3ตัว ราคาร้องอยู่นะครับ ชุดนี้7ตัว 42,000อายุประมาณกี่ปีครับหนอม อายุประมาณเท่าไหร่ อายุประมาณเท่าไหร่
ฟันมัน หลุดฟันมันขึ้นหมดแล้วเนาะ
ขึ้นหมดแล้วเหรอ
ฟัน2ฟัน4แล้วเนี่ย
ครับผมแล้วข้างในนี่ขายไปตัวละเท่าไหร่ครับ
นี่ขายไปตัวละ3,000 4ตัว
43,000
ครับ
ไปอุบลราชธานีครับไปเข้าขุนนะครับ
ไปที่ไหนล่ะ
ไปอุบล
เซียววีอ่ะ
เสียวีอุบล อำเภอเขมราชครับ 43,000 ราคาขายแล้ว4ตัว นี่ มันไม่ใช่ชุดเดียวกันเหรอลุงหนอม มันชุดเดียวกันเนี่ยแต่เขาเอาคัดเอาเงี้ยอ๋อ
มันชุดเดียวกัน
ครับ แต่เขาคัดเอาตัวดีตัวแก่ไปนะครับเขาเลือกเอาครับ นี่ สเปคเวียดครับแบบนี้ครับ 43,000 คือราคาขายแล้วนะ แบบนี้นะ สนใจมาดูครับของนครถนอมครับยังเหลืออีก10ตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ5ตัวครับของอาสมชายมาจากสุโขทัยเนาะ
ครับ
ชุดนี้ขายไปตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัว38,000ครับ
โอ้โห แข้งขายาวดีจังครับ ขายแล้วนะครับ 38,000 ไปเข้าขุนที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ มีเล็กกว่าตัวนี้เล็กก็เขาเนาะ
ครับครับตัวนี้เล็ก
แต่มันก็ถัวกันไปได้เป็นราคาเดียวกันนะตัวละ 38,000 คือราคาที่ขายแล้วอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุ
เขี้ยวอะไร
ยังไม่ถ่ายครับแต่ว่า
ยังไม่ถ่ายนะแต่มัน
มันแก่
แก่จริง <laughs> หน้าแก่จริงครับนี่ครับชุดนี้สเปคอีกแล้วครับ 38,000 นะครับขายแล้วไปเข้าขุนไปขุนต่อ ครับผม แล้วเหลือชุดไหนครับ
ชุดนี่5ตัว
ราคาครับ
ราคาจะขายตัว37,000ครับ
ชุดนี้5ตัว ร้อง 37,000 จะขายนะ จะ
ลองครับ
ร้องก็ได้ <laughs> ร้องให้ต่อนี่ 37,000 ต่อมา อยากขายแล้ว5ตัวครับ นี่ก็
อายุดีทั้งนั้นครับ
สำหรับเข้าขุนได้เลยนะ นี่ ตัวนี้ต้องโตแน่ๆเลย นี่ครับมันมีเชื้อชาโลเล่อยู่ นี่ก็เป็นบรามันนะครับ 37,000 ราคาร้องอยู่ต่อได้ ครับผมสนใจมาดูนะครับของ สมชายนะครับอยู่ด้านท้ายตลาดเลยมาได้เลยครับ ที่กำลังจูงขึ้นรถนี่นะครับเป็นวัวไป เขมราชนะครับ ไปอุบลราชธานีครับทีมงานของเสี่ยวีครับวันนี้มาซื้อ1พ่วง ราคาเท่าไหร่พี่ยุนที่ขายไป
มี45,000กับ43,000
ครับผมสองราคา 45,000 กับ 43,000 นะครับ นี่นะครับน้าเขียวจูงอยู่นะครับ เนี่ยไปเขมราชแก่ดีชุดนี้ราคาเท่าไหร่น้าเขียว นี่ ครับ ชุดนี้ราคา 45,000 นะครับตัวนี้นะครับ อยู่ในชุด 45,000 ไปเขมราช ไปพร้อมกับ ชุดของนายฮ้อยถนอมเมื่อกี้นะ1พ่วงซื้อพ่วงเดียวใช่ไหม ดูครับตัวอย่างที่เขาซื้อไปเข้าขุนนะครับ แก่ดี พี่บุญเกิดนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ กี่ตัวพี่มา
7 ตัวครับ
ขายไปยัง
ยังครับ
มา เดี๋ยวดูงัวพี่บุญเกิดเลยนะครับ
นี่
มีราคาไหนบ้างพี่ คู่นี้ไหม
คู่นี้
เท่าไหร่ครับ
ลองไว้68,000
34,000
ครับ
นี่ ผัดฟันยังพี่
ผัดแล้วครับเขี้ยวสอง
ครับผมนี่ร้อง 68,000ครับตัวละ 34,000 นะครับ
ครับ
ของพี่บุญเกิด
ครับ
ครับผมไปต่อครับ หัวใหญ่ไงพี่วันนี้มา
นี่งัวใหญ่ครับ
ราคาครับ
นี่ไอตัวนี้ตัวหนึ่ง
ดูก่อน เดี๋ยวตัวนี้มันไม่เป็นสะพาย ตัวนี้หัวโล้น
ตัวนี้หัวโล้น
เท่าไหร่ครับ
ราคาร้องตัว 43,500
ใครอยากได้เป็นพ่อวัวเนี่ยตัวนี้ใช้ได้ไหมส่งพ่อวัวได้ไหมคิดว่า
เป็นพ่อวัวได้เลย
43,500เขี้ยวอะไรพี่
เขี้ยวสองครับ
ผัดฟันแล้วฟันแท้สองซี่
ครับ
นะครับของพี่บุญเกิด
พี่บุญเกิด
พี่บุญเกิดจะได้เกิดหรือเปล่าส่วนสูง 1.30 เมตรนะตัวนี้สูง 1.30 เมตร
จะได้เกิดหรือเปล่า เท่าไหร่ อ๋อ
ครับร้อง40,000เท่าไหร่นะ
43,500
ครับผมเอาไปต่อครับพี่ เนี่ย นี่4 ตัว 4 ตัว อ๋อประจวบเหรอ
ชุดนี้ คู่นี้คู่หนึ่ง
ครับ
ร้อง97,000
คู่ดำร้อง 97,000โอ้โห แก่ดีจริงมีคนมาต่อยังพี่
ยังครับ
ยังไม่มีใครมาดูเลยเหรอ
ยังครับ
อ๋อ ร้อง 97,000 นะคู่นี้นะ
คู่นี้
อ้าวแล้วเชอเล่ใหญ่ๆเลยเท่าไหร่ครับ
ร้อง 123,000
ครับผม ตัวละ 60,000 กว่าเนาะ
ครับ ตัวละ 65,500
ตัวละ 61,500โอ้โหตัวนี้แน่นอนจริงๆใหญ่จริงครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากครับ
ครับ
นี่นะครับของพี่บุญเกิดมา7
7 ตัว
เหลือ7เหมือนเดิม
ครับ ยังไม่ได้ขาย 7 ตัว
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอคนซื้อมาก่อนนะครับ
ครับ
อันนั้นนะครับมาจากบ้านสวน1 ตัวครับขายแล้ว 38,500 กำลังจะขึ้นรถนี่นะ ไปอุบลราชธานี 38,500 คือราคาที่ขายแล้ว เดี๋ยวช่วยเขาแทงหน่อย
แล้วเอารถถอยเปล่า
อึ๊บ ไปแล้วครับ 38,500 เนาะอันนั้นนะ 38,500 นะตัวนี้นะเอา ครับ มาครับคอกนี้ของลุงเพชรครับ ของลุงเพชร ลุงเพชรกี่ตัวเนี่ย กี่ตัว
7 ตัว ตัวละ 40,000
โอ้ยทีนี้มัน หัวลูกหัวพันยี่น้อยนะ
ตัวละ40,000 บาท
ฮะ
ตัวละ40,000
40,000 ถ้วน7 ตัวขายแล้ว
40,000 ครับ
ไปไหน
อุบล
ไปอุบลราชธานีนะครับกำลังจะ ใส่รถ
ได้จี้ตัวไหน
ขึ้นไปส่งเขา
ครับผม
เดี๋ยวค่อยๆ
ตัวละ40,000 บาท
เฮ้ย
เอาละ
อ๋อ
เดี๋ยวมันขับลำไม่ได้
นะ
ใจเย็นๆ
แก่ทุกตัวนะ 40,000 นะ
40,000
ฟันแท้ฟันกี่ซี่อะ ลุงเพชร
2
ฟันแล้วนะ
ตัวนี้จะมีเขี้ยวอยู่
ขึ้นไปก่อน4เดี๋ยวดูอีก3 ตัว
ครับผม
พันยี่น้อยเนี่ยตัวเนี้ย
สืบสายฝนรัตนาผาโน่เนี่ย ไอตัวนี้ไอตัวหน้าไอตัวที่สอง ซื้อในนี่40,000ละ
บอกทุนเขาหมดนะ เอานี่นะ3 ตัวนี้ด้วยนะ3 ตัวนี้ขายไปราคาตัวละ 40,000 ราคาเดียวกับที่บนรถเมื่อกี้4 ตัวนี่ครับสเปคเวียดนามครับสเปคเวียดนามครับผมนี่ตัวนี้ด้วยครับผมนี่ของลุงเพชรนะครับ3 ตัวนี้เป็นวัวที่ขายแล้วนะครับสอบถามมาแล้วตัวละ 39,000 ไปเข้าขุนที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ 39,000 นะแบบนี้ 3ตัวครับ ค่อนจะมีเนื้อดี ตัวละ 39,000นี่ครับ แบบนี้คุณไม่นานแน่เพราะมันมีเนื้อแล้ว มาถึงราวของออฟนารวยครับตัวละเท่าไหร่ครับ
ครับ 43,500 ครับ
กี่ตัวครับ
8 ตัวจ้ะพี่
ยกเลยนะ
เนี่ยครับ
ตัวละ
8 ตัว
43,500 มีตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน
ครับ ครับ ใหญ่กว่าเพื่อนครับ
โอ้โห
สวยทั้งนั้นเลยครับโกมันมาที่หลังมาเช้าแต่งอเนี่ยโก
ไง
ครับเขาซื้อกันตะวันครับ
เขาซื้อกันตั้งแต่เมื่อวานกันแล้ว
ครับครับครับงอมันไม่ได้ครับมันมาไม่ถูกเวลาไม่เป็นไรครับ เนี่ย
ไม่เป็นไรยังรอได้อยู่หลายวัน
สวยๆครับโกสวยเลยละงอเนี่ย
นี่ชุดนี้สวยจริงครับใครอยากได้งัวเข้าขุนนะ
ครับ
ร้องอยู่นะ 43,500คุยกันได้อยู่
ก็ยังคุยกันได้ครับยังคุยกันได้ครับ ยังคุยกันได้
ฟันแท้กี่ซี่อายุประมาณเท่าไหร่
สองครับเนี่ยโกสองครับงอนี่สอง
ผัดฟันทุกตัวแน่นอน
พัดฟันครับนี่อายุมันได้
อายุได้จริงๆครับนี่ แล้วที่ขายไปแล้วครับ
ที่ขายไปแล้วมันออกไปทุกวันครับ
อ๋อแล้วในคอกนั้นมีไหม
ดูได้ดูได้ครับดูได้ไปอุบล3
ไปครับ
ตัว
ราคา
45,000ครับ ลูก ลูก
อ้าวสเปคอุบล
ลูกหน่อยลูกเอาขอเอาสเปคนี่ครับลำหน่อยครับ
เอาล่ำมีเนื้อ
ครับเอาลำมีเนื้อติดเนื้อน้อยหูสั้นเลยครับ 45,000ครับ
40,500 บาทคือราคาขาย
ไปอุบลไปอุบลครับเนี่ย ครับ
นี่ครับของในออฟนะครับ
ครับ ครับ
แต่ 43,500 นั้นก็น่าสนใจมาดูได้เลยของในออฟ
สวยจัดเลยว่ะชุดเนี้ย
ครับผม มาถึงราวของลุงวอนนะครับ มีกี่ราคาลุงวันนี้
มีสามราคา
ครับผมเริ่มต้นจากซ้ายสุดเลย เท่าไหร่ครับ
32,000ร้อง
2ตัว4ตัว
สี่
1 2 3 4นะ ร้องตัวละ 32,000 นะ แล้วก็ราคาไหนอีกครับ
นี่สี่ตัว
นี่อีก4ตัวครับ
39,500 ร้อง
ครับผมนี่โยงโยงสูงสูงกันเลยครับ 39,500 ราคาร้องอยู่
นี่41,000เล่
ชุดนี้เป็นชาโลเล่4ตัว ราคาร้อง 41,000 สนใจมาดูได้ คอกลุงวอนอยู่ด้านท้ายของตลาดนะครับ ถามหาคอกลุงวอนได้เลย
ขาลองมาเลย
ราคาร้องนะร้องให้ต่อ นี่ ชาโลเล่ส
เล่
เปคดีครับผมชุดนี้ สนใจมาดูของลุงวอนนะครับ3ชุด3ราคาชุดละ4ตัว12ตัวครับชุดนี้ครับสวยๆครับแก่ๆครับ
30,000ไป
ชุดนี้ของพี่ชาติครับของสวยครับหนังดีครับ แบบนี้มันต้องขุนได้แล้วเนี่ยเนาะแต่ก็ไปเลี้ยงต่อ
30,000 ครับ ตัวนี้ ครับเลี้ยงต่อครับ
ขายไปราคาเท่าไหร่พี่
30,000
ครับผมไปเลี้ยงไล่ทุ่งนะครับแบบนี้
ครับผม
6ตัว ไปไล่ทุ่งกันต่อเลย ให้มันโตอีกให้ได้เป็นราคา 40,000 อีกครับ
ไม่เท่าไรก็สีมึนนะหัว
ครับผมหนังดีแน่นอน
เข้าพรรษาออกพรรษาแหละสีมึนแน่
หนังดีครับอ้าวไลท์ให้ดูหน่อยพี่
ครับผมครับผม
นี่
ไปลุกไปชมให้เขาชมน้อยลุกไป
เอ๊ะแบบนี้เป็นงัวอีสานหรืองัวเหนือพี่แบบนี้
รูปรอ หวยสารครับ
อ๋อวัวอีสานมาโตที่นี่เนาะ
ครับ
มาเลี้ยงให้โตที่นี่ครับ
เขาซื้อจากตัวละ20,000 กว่าครับไป
นี่นะครับผล
เลี้ยงหลายเดือนจัด
นี่ผลพวงของงัวอีสานที่มาเลี้ยงไล่ทุ่งแถวสุโขทัยนะครับสุโขทัยตากนี่จะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
หนังดีแล้วยังไม่ขุนนะเราไปไล่ทุ่งต่ออีก
ไล่ทุ่งครับไล่ทุ่ง
เนี่ย จะเอาขนาดไหนแล้วเนี่ยชุดนี้สวยจัดครับนี่ ราคาก็จับต้องได้นะครับสวยครับของพี่ชาติครับผม โอ้ สี่ตัวนี้เป็นของน้าแอลมาจากลันหอยนะครับ ราคาร้องเท่าไหร่ครับอา27,500 คือราคาร้องขาย 4 ตัวชุดนี้4ตัว นี่ ดูสิ นี่ครับ 27,500 ราคาร้องอยู่ โอ้โหสนใจมาดูนะครับ แบบนี้ดีจัง นี่ซื้อแบบนี้ไปไล่ทุ่งเนี่ยพี่น้องนี่สวย เฮ้ยสู้ครับสู้
สองตัว28,000
28,000 ราคาร้องอยู่ นี่3 ตัวนะ3 ตัวตัวละ 28,000 ครับร้องครับ แปลกที่แปลกถิ่นมันสู้กันสักหน่อย แล้วข้างนอกนะครับ
นอก32,000
ตัวนี้ร้อง 32,000 ของอามากี่ตัว
เช้าเนี่ยมา4แต่วานมา8
อ๋อ เมื่อวาน8ขายหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ขายกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนี่เหลือ4ครับสนใจมาดูได้เลยหลังครับผม มาถึงวัวเล็กครับคอกนี้ของพี่ขวัญวังน้ำขาวนะครับจุดนี้ราคาเท่าไหร่พี่
24,500ครับ
กี่ตัวครับ
13 ตัว
มดเนี่ยนะ13 ตัวเลยนะ
ครับ
โหแก่จริง แก่จริงๆพร้อมเข้าขุนขุนไม่นานเลยแบบนี้
พร้อมคุณแล้วเนาะ
24,500 ราคาร้องอยู่13 ตัว นี่ครับ นี่แบบนี้ก็มีมานะ ไทยๆนะ ขุนระยะสั้นครับไม่ต้องระยะยาวในแบบนี้ได้กินเลย แล้วก็งัวใหญ่ตัวเท่าไหร่ครับ
43,000
ราคาร้องนะ
ครับ
ตัวนี้เขี้ยวอะไรครับ
เขี้ยว
ฟันแท้กี่ซี่แล้ว
หกแล้วมั้งเขี้ยวครบแล้วมั้ง
นี่ ร้องเท่าไหร่นะพี่
43,000ครับ
ครับผมสนใจมาดูครับของพี่ขวัญวังน้ำขาวนะครับ นี่มาด้านท้ายเลยถามหาพี่ขวัญได้เลยครับผม คอกนี้ของพี่โอตอเชิดนะครับชุดนี้กี่ตัวพี่
21 ตัว
ราคาครับ โอ้โห
41,500
ราคาร้องอยู่นะแต่มีคนต่อบ้างแล้วเนาะ
ราคาร้อง ต่อให้ตัวละ40,000
เอากี่ตัว
18 ตัว
ครับผม มีคนให้ราคาแล้ว40,000คัดเอา18ตัวยังขายบ่ได้ จะขายได้ราคาเท่าไหร่
ก็สัก 40,700 ประมาณ
อ๋อ เกี่ยงเงินกันไม่เยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็เป็นกันแล้วนะ
ใช่
เนี่ยชุดนี้21ตัวข้างหลังแล้วพี่
ข้างหลังก็ 41,000 เหมือนกัน
ยังไม่ได้ขายนะ
ยัง
เดี๋ยวดูดิวันนี้อบต.เชิดเสียงเบาครับ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่
อากาศไม่ดี
<laughs> นี่นะลอง40,000 แก่ครับแก่จริง
แต่แก่ดี ต้นทุน 40,000 นะ
นี่บอกต้นทุนให้เลยครับชุดนี้ แล้วคู่นี้แล้วพี่
คู่นี้ 42,000 ยัง
ขายไปยัง ยังแกะ
ไม่ได้ขาย 42,000 คู่นี้
84,000 โอ้คู่นี้ใหญ่ นี่ครับ ครับล็อกหน้านี้นะครับ
ล็อกหน้า 33,500
ราคาร้องอยู่
ราคาร้องอยู่
ยังไม่ได้ขายเหมือนกัน
ยังไม่ได้ขาย
นั่นนี่มากี่ตัวพี่
ชุดนี้มันมี9 ตัว
แล้วนั่นนี่มากี่ตัวประมาณ
นั่นนี่มาเท่าไหร่60 กว่ามั้ง60 กว่าตัว
โอ้ขายไปกี่ตัวแล้ว
ขายไป30 กว่า
อ๋อยังพอได้อยู่แล้วแบบนี้แหละครับเปรียว
ครับ ไอตัวนี้ต้นทุนซื้อมา 43,000
ๆครับ
ไอตัวโน้น 40,000
บ
ซื้อมาถูกแต่ขายไม่ได้
อกต้นทุน
<laughs> ซื้อมาถูกแต่ขายไม่ได้
ซื้อถูกแต่ขายไม่ได้ครับเราต่อเชิญวันนี้ นี่ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะครับของพี่โอต่อเชิญนะครับผมแล้วนู่นล่ะพี่
หมด2 ตัว
เอเล่นั่นนะ
ไอเล่ไอเล่ตัวอ่ะ
อ้าวเท่าไหร่
เชลเล่เอามาบ้างก็ขายไม่ได้ตอนนี้ไม่เอามาก็ถามจริงๆเลยนะ
เนาะ นี่ เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ต้นทุน 40,000 เนี่ย เอารอยอะไรวะนะรอยปั๊ม
เอาใครมาปั๊มไปแล้วหรือขายเขาไปแล้ว
ไม่มันติดกันนะ
อ๋อสงสัยติดกันเอาตัวนี้แล้วพี่
ตัวนี้ซื้อมา 30,000
ครับผม
นะ งัวมันติดไทยแต่ขายไม่ได้
น่าจะเป็นเนื้อนะคุณ
นะ
น่าจะไม่นานแบบนี้เอา สนใจมาดูครับของพี่โอต่อเชิด
ไอตัวนี้
หนังดีแก่ๆมีหลายตัว
นะเขาปั๊มแล้วมันติดกันเงี้ยนะ
ครับผม
17 ตัวครับ
มาถึงข้อของพี่ขวัญครับผมนานๆจะมาสักครั้ง อ้าวชุดไหนพี่ ชุดหน้าเนี่ย
เนี่ยชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันเลยนะข้างหน้านู่นเลยนะ
ครับ
ราคาครับ
38,500
ราคาร้องตัวละ
ล็อกตัว 38,500
นี่วัวไม่ถึง40,000ครับพี่ดูครับ ราคาร้องขายอยู่นะครับ ไม่ถึง40,000อายุประมาณเท่าไหร่พี่
อายุประมาณ
ดูเอา
2 ขวบขวบกว่า
ครับผม17 ตัวยกชุดไปเลย
ครับ
ถ้าอ้วนแล้วก็ได้เต็มรถ10 ล้อพอดีเลยครับชุดนี้เอาไปเลยครับ ถ้าคัดได้ไหม
คัดก็ได้
คัดก็ได้ก็คุยราคากันนะเนาะ
ครับ
แล้วชาโลเล่ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ขายไปเท่าไหร่ครับ
38,000ครับ
นี่ครับทำไมมันถึงได้ถูกขนาดนี้ 38,000 ไปไหนพี่แบบเนี้ย แบบนี้ขายไปไหนพี่
นุกอะ
ไปดุก
นุก
สุพรรณบุรีแล้วคู่นี้ล่ะครับ
ก็ขายแล้ว
อ้าวดูขายแล้วบ้าง
นี่
นี่
78,000
วัวที่ขายแล้วจะดูสิ มันมีแต่สวยๆอายุดีทั้งนั้นเลย
78,000
78,000
นี่ไปตากเนี่ย
เจ็ด ไม่เสียค่ารถเยอะแบบนี้ไปตากขายได้ราคาด้วยเวลาอ้วนแล้วขายได้ราคาดีด้วย ครับพี่น้องชาวจังหวัดตากมาซื้อกันหลายเจ้านะครับ ค่ารถไม่เสียไม่เยอะเท่าไหร่นี่มาซื้อในตลาด นะครับ ในตลาดมีแต่คนอยากขายไม่ต้องกลัวมาได้ของแน่นอน นี่ แบบนี้ก็ยังมีให้เลือกกันอยู่มาได้เลยครับข้อนี้ขอพี่ขวัญนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่โจ๊ะเหมือนเดิมนะครับขาเก่าเจ้าประจำนะครับ
ครับ ครับ
นี่สังเกตที่หมวกครับเอาขอดูหมวกก่อนเลยมีอะไรมาเนี่ยพี่
วันนี้มี
นี่ อะไรบ้างครับ
ดอกมะลิครับ
ดอกมะลินี่ความหมายคืออะไรช่วยอะไร
เหมือนอย่างเราเอาแม่มาช่วยขาย
<laughs> เอาแล้วอะไรครับ
นี่ดอกหอมครับ คนละได้หอมครับ
ดอกหอม
นี่ดอกหอม
ครับผม
นี่ดอกมะขาม นี่แก้วสารพัดนึก
ครับดอกไม้มะขามนี่เพื่ออะไรครับ
ให้คนเกรงขามครับโอ้โหจะต่องอถูกก็ไม่ได้แล้วโอ้
ครับผม เกรงใจเรา
เกรงใจแล้วครับ
<laughs> เอาแก้วสารพัดนึก
แล้ว เลย
ช่วยอะไรครับ
ช่วยนึกได้ดังใจครับ ซื้อตอนซื้อก็ง่าย ตอนขายก็ง่ายอะไรเงี้ยครับ
เอาละครับผมเอาแล้วอะไรครับ
แล้วดอกเข็มครับ
นี่ช่วยอะไร
เนี่ยขาดไม่ได้เลยครับ ให้สติปัญญาดีครับ
เฉียบแหลม
แต่แล้วคม
<laughs> ก็แหลมคม
ยังดีลืมเอายาแพรกมาด้วย
ยาแพรกช่วยอะไร
ช่วยเราพลิกแพงได้
<laughs> เอาวันนี้มากี่ตัวพี่
วันนี้เอามาได้งอทั้งหมด50ตัวแต่ขายบ้าน10ตัวเอามานี่41ตัวครับ
ครับ ครับผม แล้วขายไปกี่ตัวแล้ว
อยาก ขายไป30กว่าแล้วครับ
เหลือไม่ถึง10แล้วนะ
เหลือ10ตัวพอดี
โอเคครับผมชุดนี้เท่าไหร่ครับที่ขายไป
ชุดนี้ขายไปตัวละ 36,000 ครับ
ไปที่ไหนครับพี่
นี่ชลาดครับ บ้านเราเองครับ
อ๋อบ้านเราขายไปใน
ชลาดระฆัง
พี่น้องพื้นที่จังหวัดตากนะครับไปเข้าขุนหรือไปยังไงพี่
คุณครับคุณ
ขุนเลยนะนี่สเปค
คุณเลยครับ สเปค
นี่ 36,000 คือราคาที่ขายแล้วครับ ไปเข้าขุนไปทำยาเองนะครับชุดนี้นะครับ
13ตัว
13 ตัวนี่
และโตดีเนาะ
พอขุนเสร็จแล้วก็ได้1รถ6
รุ่น
ล้อครับ นี่ครับดูวัว 36,000 นะครับหย่อน 40,000 ไปเข้าขุนอายุไม่ต้องพูดถึง นี่ลำตัวยาวเหลือเกิน ข้อของพี่โจ้นะครับยังเหลืออีก10ตัว
อ่ะเหลือไม่สวย
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่ที่เหลืออยู่นะ
เหลือ 32,000 ครับ
ครับผมสนใจมาดูได้นะของพี่โจ้นะ นี่ สเปคเข้าขุนครับผมของพี่โจ้ มาถึงข้อของพี่ไพฑูรย์มาจากจังหวัดลำพูนครับ มีวัวอะไรครับพี่
ครับวัวหมดนะครับ
เอาชุดไหนมาก่อน
ดูนี้ครับ6ตัวนะครับ
6ตัวเลยนะเท่าไหร่ครับ
40,500ต่อได้
โอ้โห
ราคาถูกจังเลยครับ ถูก
อ้าวต่อได้นะถ้าต่อได้คงจะรอด 40,000 แน่นอนรอด 40,000 ได้ไหม
ได้ครับได้ครับคุยก็ได้
เฮ้ยได้เลยนี่
ได้แน่นอนเนี่ยถูกจังเลย
ราคาร้อง 40,000 กับ 500นะครับ6 ตัวนี้นะ
ดูนะครับ ณวันนี้ครับ
นี่ โอเค6ตัวครับแล้วก็ตัวใหญ่นี่นะพี่
ตัวใหญ่นี่60,000 กว่าครับ
ร้องเท่าไหร่ครับ
หาพ่อโบได้ครับ 65,000ครับต่อได้
สำหรับให้ต่อนะร้อง 65,000 มาดูแข้งขามาดูอะไรให้เรียบร้อยนะนี่
ขุนได้พ่อโบได้ นิสัยดีต่างหาก
นิสัยดีด้วยนะ
ครับนิสัยดี
นี่ ดูความสูงครับ ความใหญ่ของเขาครับ
สูง 175ที่สูง175สูง175ตัวนี้
แข้งขาใหญ่ดีครับเนื้อดีแล้วก็ชาโรเล่ชุดนี้ครับ
ตัวนี้ที่7ตัวครับราคา 34,500ต่อได้
ราคาร้องเนาะ
ครับราคาลอง เล่เล่เล่
34,500 ชาโรเล่ล้วนๆ
ล้นเลย
นี่ครับหัวโล้นด้วย หัวโล้นมีหลายตัวเลย นี่ครับเป็นตัวอย่างชาโรเล่ 34,500 ราคา 30,000 กลางนะ พี่ทูนมากี่ตัวครับ
มา49ครับ
ขายไปแล้วกี่ตัว
ขายไป20ครับ
ชุดนี้ละพี่คู่นี้ล่ะ
คนนี้ขายถูกก็ 53,000นี่โตได้อยู่
<laughs> ลองตัวละ 26,500 ต่อได้ ครับคู่นี้นะครับ ข้างในนี้3ตัว
ข้างใน3ตัว
นี่
หมื่นกว่ามีตัวหนึ่งตัวไทยนั่นนะ
ไหนหมื่นกว่าตัวนอนนู่นเหรอพี่
ตัวดำนะครับ
ตัวดำไล่เล่นี่แหละพี่
เรื่องนี้ 40,000 นะครับ
คู่นี้ 40,000 2ตัวนะ
ครับผม
แล้วตัวดำหมื่นเท่าไหร่
8,500
ครับผม เดี๋ยวพี่ทูลไล่ให้ดูนะ นี่2ตัวนี้ร้อง 40,000 นะครับแล้วก็ดำนี้ 18,500 ราคาร้องอยู่ นี่ใครอยากได้ไปเข้าขุน
ราคาใกล้เคียงนะครับนะครับ
นี่ราคาถูกๆเลย นี่ครับ 18,500 ครับนี่ 41,000 นะครับคู่นี้ เอาแล้วมาข้างหลังครับข้างหลังนี่เป็นวัวขายแล้วใช่ไหม
ครับผม
ชุดนี้ชาโรเล่เหรอพี่
ครับชาวเล่หมดเลยครับ
เดี๋ยวเปิดดู
ของพันชุด34,500ไปแล้วนะ
ชุดนี้เหรอ
ที่ไปซื้อ ไปแล้วคงนะ
อ๋อ
เหลือชุดนี้ไว้
นี่เป็นชาโลเล่กี่ตัวพี่
ชาวเล่7 ตัวครับ
ปั๊มตาให้เรียบร้อยเลยไปที่ไหนไม่รู้
ไปกาญจนะครับดีขวัญชัยครับ
อ๋อขวัญชัย
ตัว 27ครับเฮ้ย
27,000
ถูกเลย
ไปเปิดประตูครับนี่นะครับ ชุดนี้ตัวละ 27,000ไม่ถึง
27,000 ถูกจัด
30,000 ชุดนี้ปั๊มตาเรียบร้อย พร้อมขึ้นรถครับโอ้โหมีตัวใหญ่นี้ด้วยนะ
นี่นะครับตัวใหญ่มี 3-4 ตัวครับตัวใหญ่ที่
นี่ เป็นชาโลเล่มาจากลำพูนนะลำพูนเชียงใหม่เนาะพี่ทูนเนาะ พี่ทูนไปหาวัวแถวไหนมาเนี่ย
ครับผม ลำพูนเชียงใหม่ครับ
นี่นะครับ
ลำพูนเชียงใหม่ครับ
เป็นวัวสายเหนือมาลงขายที่วังประจบครับผม
ถูก
27,000 ขายแล้ว
ถูกจัดเลยเนี่ย 27,000 ตัวโน้นเลยี่
น คนขายบอกว่าถูกจัด
ถูกจัดถูกจัด
ได้มาถูกก็ต้องขายไปตามนั้นนะครับตามถูก นะให้พวกไปมีกำไรกันต่อไป
มีกำไรไปขาย
ชุดนี้บามัน
ประมาณครับ32,500ครับไปสุพรรณครับ
ขายแล้วใช่ไหม
ครับผม
นี่ 32,500 ดูตัวอย่างกันพี่น้อง นัดนี้เหมือนวัวมันจะถูกเนาะ
ครับนัดนี้ถูก
คนซื้อเบาราคาลง คนซื้อไม่ค่อยมีนะนัดนี้นะ แต่ราคามันลง นี่เพื่ออยากจะขาย
เพื่ออยากจะขาย
นี่ครับ นี่มาตลาดมาแล้วต้องขาย นี่ มาแล้วเหลือเสียเวลาเลี้ยง โอ้ นี่สายเหนือใช่ไหมพี่แบบนี้เนี่ยมาจากเหนือนะ
32,500 สายเหนือหมดแล้วครับสายเหนือหมดแล้วครับ
นี่นะครับหัวโล้นก็มีสวยๆด้วยนี่ 30,000 เท่าไหร่
2,500ครับ
นี่ครับผมนี่ของพี่ไพฑูรย์นะครับ ข้อของพี่สายฝนครับพี่นี่ชุดนี้ 4ตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ 4ตัวครับ
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคาร้องไว้ตัวละ 34,700 ครับ4 ตัว
ครับผม 4ตัวอายุ
อายุดีครับ
นี่อายุดีเขี้ยวผัดฟันยังพี่
ผัดฟันแล้วครับมันยังไม่ผัดฟันตัวเดียว
ไม่ผัดตัวเดียวก็ นี่หน้าอ่อนๆนี่แบบนี้ยังไม่ผัดฟันนะนี่ยังไม่ผัดฟัน
เฮ้ย
แบบนี้ผัดแล้วครับหน้าแก่ครับ หน้าแก่ชุดนี้4ตัวครับ
ตัวนี้ผัดแล้วครับ4ตัว
ครับผมแบบนี้อ่อนตัวนี้อ่อนกว่าเพื่อนไม่เอาก็ได้นะ
นี่อ่อนครับคัดได้ครับ
ถ้า 3ตัวเท่าไหร่ ตัว
3ตัวนี้ร้องไว้ 5,500 ครับ
ครับผม
35,500
35,500 ครับเอาไปอีกครับ
คุยกันได้ครับผม
ไปต่อกันเลยครับ มีคนมาดูมั่งยังพี่ ของพี่ฝนมีคนมาดูมั่งยัง
ไหนครับ
ชุดนี้ล่ะ
ชุดนี้ขายแล้วครับ
ไหนครับ
นี่ขายแล้ว
กี่ตัว กี่ตัวครับ
อันนี้ขายไป 6 ตัวครับหมดเลยครับ
นี่นะหมดเลยนะ ขายไปเมื่อไหร่พี่เมื่อกี้นี่เหรอ
ขายไปเมื่อตะกี้นี่ครับ
โอ้เท่าไหร่พี่
ไอ้สี่ อันนี้38,500ครับ4ตัว
สี่ตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่นะ
ครับผม
ฟันแท้กี่ซี่เอ่ยประมาณ
ฟันประมาณ2ซี่ครับ
โอ้ตัวนี้มีเบอร์ด้วยฟาร์มไหนไม่รู้
นี่มีเบอร์ครับ
ฟาร์มไหนไม่รู้นะครับดูเบอร์นะครับนี่
ครับ
เกิดน่าจะเกิดปี62แหละข้างล่าง62นะ นี่นะ
ครับขายไป4 ตัว
30,000 เท่าไหร่
38,000ครับ
38,000ถ้วนเลยแบบนี้
38,000ครับ
อายุไม่ต้องพูดถึงครับวัวของพี่สายฝนคัดมาแล้ว
ครับ อยู่ดีครับ
ดีๆทั้งนั้น คนละคู่นี้ละพี่
คู่นี้ขายไป67,500ครับ
อ๋อเล็กลงมาหน่อย
เล็กรถเล็กครับ
67,500 บาทครับ
ครับ
ครับผมปิดท้ายด้วยข้อของพี่สายฝนเลยนะครับวันนี้นะครับ
ครับผม
นี่เดี๋ยวเราจะไปเปรียบวัวกันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงกันต่อ
ครับผม
นี่ครับผมฝากติดตามมาด้วยครับวันนี้ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับวัวเข้า ทุกเช้าวันเสาร์ครับมาซื้อกันได้เลยเช้าวันเสาร์มาเจอกันที่นี่นะครับ วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
นึกมาให้เลย
ติดใจตัวนี้ นี่ฟาร์มไหนเนาะ ตัวพีเนี่ยนะ งาม นี่ก็แก่อายุดี